สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอราดหน้ายอดผัก มังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะผม นี้เราก็จะมียอดคะน้าแล้วก็เส้นใหญ่นะครับผม แล้วก็แครอทนะครับผม แล้วก็ใช้แคบหรือว่าใช้เห็ดรวม นะครับผม เป็นเห็ดฟาง เห็ดนานาชนิดนะครับผมก็ได้แล้วแต่เราใช้เห็ดหอมก็แล้วแต่เรานะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะคีบเส้นคลุกด้วยซีอิ๊วดำนะครับผมชอบดำมากดำน้อยแล้วแต่เรานะครับผมตั้งกระทะ ผัด ให้เส้นมันออก เกรียมออกเกรียมๆออกไม่ไหม้ครับให้มันมีกลิ่นหอมนะครับผมนะครับผมให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ เสร็จแล้ว เราก็ตักออกนะครับผมดังรูปเลยแล้วก็คีบออกเป็นเส้นๆเส้นๆแล้วแต่เรานะครับผม ให้มันออกเกรียมๆจะอร่อยนะครับผม เสร็จแล้วเราเท ล้างกระทะเทน้ำมันไปแล้วก็เทเต้าเจี้ยวลงไปผัดให้หอมนะครับผมผัดไปเลยนะครับผมไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับผมผัดลงไป ค่อยๆไฟอ่อนๆผัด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 เสร็จแล้วเราก็ ใส่ แครอทที่หั่นเป็นลูกเต๋านะครับผม ลงไป เราจะใส่ข้าวโพดกันแล้วแต่เรานะครับผมข้าวโพดอ่อน ผักนานาชนิดแล้วแต่เราชอบนะครับผม เสร็จแล้วเราหั่นแครอท ลงไปผัด ใส่กับเต้าเจี้ยวเลยนะครับผมผัดเสร็จแล้วเราใส่น้ำเปล่าลงไปเลยก็คือทำเป็นน้ำซุปไปเลยนะครับผมใส่คนอร์เจลงไป นะครับผม <coughs> ใส่คนอร์เจลงไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว นะครับผมเกลือนิดหน่อย นะครับผม แล้วก็รากผักชีลูกผักชี นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมใช้แล้วก็พริกไทยนะครับผม ที่เห็นผมเป็น ใช้รากผักชีแบบเป็นแห้งผมใช้แบบแห้ง คือผม เอาไปตากแดดแล้วเก็บมาปั่น เก็บไว้เวลาผักชีมัน ที่มันถูกๆครับเวลาช่วงมันถูกเราก็ซื้อมาเก็บไว้ทำนะผมช่วงแพงก็แพงมากมายเลยนะครับผม ปรุงน้ำซุปปรุงแค่นี้เองปรุงไม่ยากแล้วก็ชิมให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะผม มีรากผักชี ลูกผักชีคนอร์เจซีอิ๊วขาวเกลือนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมเรา ไม่ชอบคนอร์เจเราก็ใส่รสดีเจลงไปแค่นั้นนะครับผมอันนี้ผมใส่เป็น กระเพาะปลาเจเนื่องจากว่าที่บ้านชอบทานก็เลยใส่ไปนะครับผมก็คือ กระเพาะปลาเจนี่ผมเคยทำลงอยู่ใน YouTube นะครับผมลองเข้าไปดู search Google ในช่องของผมดูนะครับผมเป็น กระเพาะปลาเจที่ผมทำไว้ผมใช้แป้งเท้านะครับผมบางคนจะเรียกว่าแป้งเท้ายายม่อมนะครับผม ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ปริมาณของเราที่เราชอบข้นมากข้นน้อยนะผม แป้งเท้ามันจะอร่อย มันจะข้น มันจะไม่คืนตัวเหมือนแป้งข้าวโพด ถ้าไม่มีใช้แป้งข้าวโพดแทนทดแทนได้นะผม พอไฟร้อนๆเราก็ใส่ลงไปนะผม เราจะปรุงให้น้ำมันเข้มข้นขึ้นมาก่อนนะผม สูตรนี้อร่อยนะผม ไม่มีกลิ่นของเต้าเจี้ยวเลยนะผม สูตรที่ผมทำเนี่ยไม่มีกลิ่นของเต้าเจี้ยวเลย แล้วเราก็ใส่ยอดคะน้าที่เราลวกนะครับผม เราตั้งน้ำลวกผักเราก็เทน้ำมันพืชลงไปเทน้ำตาลลงไป แล้วก็ลวกผักแล้วน็อกด้วยน้ำเย็น จะทำให้ผักสดเหมือนที่ในรูปเลยครับผมเห็นไหมผักสดนะผม ผมจะใส่รวมไปอย่างนี้เลยนะผม เราจะใส่เห็ดหอมใส่เห็ดฟางกันแล้วแต่เรานะครับผม เป็นทำง่ายมากเห็นไหมครับ อร่อยนะผมลองไปทำทานดูเหมาะสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัติทานเจทุกวันพระวันเกิดหรือว่าบางมื้อบางเวลาบางโอกาส หรือว่าตามเทศกาลเจนะผม ประมาณน่าทานไหมล่ะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมา